เพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คเป้า เราจะเช็คอย่างนี้ เริ่มสายวัดไว้ที่ตรงเลขหกเริ่มสายวัดไว้ที่เลขหกเลยนะคะเท่ากับว่าเราหักขอบไปแล้วหกเซน แล้วเวลาเราเช็คเป้าก็คือเช็คจาก เป้าหน้า ไปจนถึงเส้นตรงนะคะไปจนถึงเส้นตรงแล้วก็มารวมกับเป้าหลังไปจนถึงเส้นตรงเหมือนกันแล้วมันจะพอดีกับเป้าของเราจริงๆนะคะแต่ถ้าเราเริ่มจากเลขหนึ่ง จุดศูนย์เริ่มจากจุดศูนย์เลยก็คือหัวสายวัดเนี่ย เวลาเราเช็คเป้าเราต้องหักทิ้งไปหกเซน แต่ว่าหกเซนของครูเวลาครูหักทิ้งครูเริ่มที่เลขหกเลย เท่ากับตรงนี้เราหักทิ้งไปแล้วเนี่ยหักทิ้งไปแล้วที่หักทิ้งไปตรงนี้คือขอบนะคะเนี่ยเราก็เริ่มแล้วต่อไปก็คือต้องมาเช็คโคนขาโคนขาก็คือวัดจากจุดนี้มาถึงนี่จากจุดนี้มาถึงนี่เท่ากับโคนขาถ้าเกิดเราใส่ฟิกนะคะหลวมไปสองเซน มันจะฟิตพอดีพอดีสำหรับผ้ายืด นะคะเราจะหลวมจากโคนขาเดิมไปสองเซนสองเซนไม่เกินสามเซน นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วพอดีเป๊ะนั่นหมายถึงว่าผ้าเราต้องยืดพอสมควร เวลาเราลุกนั่งมันจะได้สบาย นะคะการเช็คจะมีสองจุดนี้เท่านั้นเอง ทีนี้ต่อไปนะคะถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาทำกระเป๋าเวลาวาดกระเป๋านะคะ เราก็จะลวกได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ตายตัวนะเช่นตัวเนี้ยครูบอกว่าตัวเนี้ยครูทำไปสิบเอ็ดเซนแล้วเราจะมาสิบเอ็ดทุกตัวไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของมันนะคะ ปากกระเป๋ากว้างก็คือตรงนี้หนูวัดนี่มานะลูกตัวเนี้ยถ้าเป็นมาตรฐานครูใช้ที่สิบเอ็ดเซน จะอยู่ที่นี่นะคะ สิบเอ็ดเซน ตรงนี้นะคะเราวัดเข้ามาตัวนี้ควรใช้สิบเอ็ดนะคะจากจุดนี้เราจะขีดตรงๆลงมาเนี่ยใช้สามเซน ด้านข้างเราจะวัดลงมานี่ใช้ห้าเซน นะคะขีดเส้นเฉียง เดี๋ยวดูนะลูกขีดเส้นเฉียง ถ้าไม่ใช่เป็นกางเกงทรงแบบยีนเนี่ยกระเป๋าเนี่ยเฉียงเป็นมุมอย่างนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยีนปุ๊บมันจะวาดปากกระเป๋าเป็นรูปมนนะคะเพราะฉะนั้นพอได้เสร็จเราก็วาด มนที่ปากกระเป๋า นะคะพอเราได้มนที่ปากกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีนี้เราจะมาวาดตัวกระเป๋า ตัวกระเป๋านะคะเราจะวัดจากปากกระเป๋าเนี่ยออกมาอีกประมาณสามเซน ความลึกของกระเป๋าให้ถึงเส้นเป้า ความลึกของกระเป๋าถึงเส้นเป้ามันมีเส้นเป้าอยู่นะคะเราก็จะวัดจากตรงนี้ออกมาอีกประมาณสามเซนไว้สำหรับเย็บนะคะเราวัดลงมาเลย ลึกถึงเส้นเป้าก็คือจุดนี้จากนั้นก็โค้ง ก้นกระเป๋า เราได้แล้วกระเป๋าข้างหน้า นะคะ เป็นปากกระเป๋า เอาข้างหน้าที่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้กระดาษแทรกข้างใต้แล้วก็ก๊อปปี้ตัวกระเป๋าตัวนี้ออกมาต่างหาก เวลาก๊อปปี้ออกมาตัวกระเป๋าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะลูก เวลาเราก๊อปปี้ออกมาแล้วหน้าตาของกระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะคะ การทำกระเป๋าเนี่ยผ้าจะพอหรือไม่พอก็ต้องดูว่าเราควรจะแต่งปากกระเป๋าหรือเปล่า บางทีผ้าไม่พอเราต้องใช้ผ้าผ้าขาวหรือว่าผ้าดิบเอามาทำเป็นตัวกระเป๋า เราก็ต้องเอาผ้าของตัวกางเกงมาปักที่ปากกระเป๋า แต่ถ้าผ้าพอใช้ของมันไปเลย นะคะ แต่ว่าบางคนบอกกางเกงขายทำไมใช้ผ้าขาว ที่กางเกงขาวเขาใช้กางเกงที่เขาขายเนี่ยเขาใช้ผ้าขาวเพราะว่าเขาต้องการเซฟผ้า เขาจะโชว์เป็นตัวนอกมากที่สุดแล้วก็เอาผ้าอื่นมาทำตัวกระเป๋าแล้วก็เอาเศษผ้าน้อยๆเนี่ยเอามาปักข้างบน เพื่อเห็นมันเป็นเห็นเป็นผ้าสีเดียวกัน นะคะพอเราก็เปลี่ยนมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อันนี้เราก็เสร็จแล้วขั้นตอนของข้างหน้านะคะหน้าสาบคุณไม่ได้เขียนนะคะแต่อย่าลืมวาดนะลูกหน้าสาบ นะคะหน้าสาบหน้าสาบเนี่ยความกว้างประมาณสามเซน นะครูไม่ได้เขียนนะคะเพราะว่าหน้าสาบไม่เหมือนเดิม นะคะต่อไปนี่นะคะ พอที่ ข้างหลังหนูดูนะต่อหลังตรงนี้เราจะวัดจากด้านข้างก็คือด้านข้างตรงนี้ลงมาเนี่ยใช้สี่เซน สี่เซนข้างหน้านี่ห้านะคะตรงนี้สี่ ทำไมกูถึงไม่ใช้ห้าเท่ากันถ้าห้าเท่ากันปุ๊บนะหนูรู้ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเย็บตะเข็บคู่ มันจะมีตะเข็บ ตรงนี้เวลาต่อมันจะมีตะเข็บถ้าเราใช้เท่ากันปุ๊บตะเข็บหนากับหนามันมาเจอกัน ถ้าจักรใหญ่กว่าย่านไม่เป็นไรแต่จักรเล็กพอหนากับหนามาเจอกันปุ๊บผ้ามันหลายชั้นจักรมันจะไปไม่ไหว แทนที่เราจะต่อแล้วมันจะตรงเป๊ะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ตรงแล้วเวลาต่อมันจะเป็นอย่างนี้ นะแต่มันจะชนกันนะคะอันนี้คือครูเรียกมันตรงนี้ก็เลยใช้ที่สี่เซนนะคะตรงนี้ลงมาใช้ประมาณเจ็ดเซน เมื่อเจ็ดเซนแล้วนะคะเราก็จะขีดเส้นต่อหลังนะคะเป็นเส้น นะคะเส้นนี้เวลาเราเราเราเป็นตัวกางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะต้องตัดออก แต่ก่อนจะตัดออกวาดปากกระเป๋านะคะปากกระเป๋า ข้อที่สี่นะลูก
นี่ไงรูปหัวใจ รูปหัวใจเยอะไหม
นะลูกเวลาวาดกระเป๋านะคะกระเป๋าหลังความกว้างของกระเป๋ากางเกงนะคะปากกระเป๋าเนี่ยเขาจะกว้างกว่าก้นกระเป๋า กางเกงปากกระเป๋ากางเกงยีนนะคะปากกระเป๋าจะกว้างก้นจะแคบ นะคะแต่ถ้าเราไปเทียบกับกระเป๋าเสื้อถ้าเป็นกระเป๋าเสื้อแล้วเป็นกระเป๋าปากอยู่ที่เนี่ยปากกระเป๋าจะแคบก้นกระเป๋าจะกว้าง เขาเรียกว่ามันไปตามรูปสะโพกนะคะทีนี้ดูนะคะปากกระเป๋าจะกว้างเท่าไหร่ เรากะว่าให้ช่วงเนี่ยอยู่ได้ระหว่างกึ่งกลาง กะให้ได้อยู่กึ่งกลางนะคะจากจุดนี้ลงมาเนี่ยใช้หนึ่งเซนจากจุดนี้ลงมาใช้ประมาณสองเซน สองนะลูก ต่ำลงมานะจากจุดนี้ต่ำลงมาใช้ประมาณ หนึ่งเซนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเส้นเนี่ยมันเฉียง แต่ตัวกระเป๋าเราไม่ได้เฉียงตามเราก็ต้องพยายามใช้ที่มันเป็นเส้นตรงจากนั้นเราจะขีดเส้นปากกระเป๋า แบบนี้ กระเป๋าตัวนี้กว้างเท่าไหร่ ลึกเท่ากัน ลึกเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะวาดความลึกเนี่ยพอเราวาดปากกระเป๋าได้แล้วหนูจะใช้กี่เซนก็แล้วแต่นะคะหนูหากึ่งกลางแล้วขีดกึ่งกลางลงมา ตรงนี้กว้างเท่าไหร่ลึกลงมาใช้เท่ากัน ถ้าเกิดตรงนี้กว้างสิบสามลึกก็ต้องสิบสามนะคะ พอเราลึกเท่ากันเสร็จตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบสามนะลูก ลึกลงมาก็ใช้สิบสามแต่ก้นกระเป๋าจะเหลือสิบสองก้นกระเป๋าจะเล็กกว่านะลูกนะเพราะฉะนั้นเราก็จะวัดจากแกนกลางนี้ออกไปถ้าเป็นสิบสองก็ข้างละหก จากนั้นหนูก็ขีดมันจะเฉียงนิดๆ นะจะเฉียงหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะทำก้นกระเป๋าตัวนี้ให้มันแหลม ถ้าเราทำก้นกระเป๋าตัวนี้ให้แหลมเนี่ยเราวัดข้างขึ้นนะคะประมาณหนึ่งเซน แล้วเราก็ขีดก้นกระเป๋า จากนั้นตัวกระเป๋าตรงนี้เวลาเราทำแล้วเนี่ยถ้าจับของใครทำลวดลายได้ก็ทำไป จะเอาลูกไม้มาติดหรือว่าจะไปซื้อตัวอะไรที่ก็มาติด ก็แล้วแต่เราตามสะดวกนะบางคนจับเย็บเป็นหรือว่าเราวาดตัวอักษรชื่อเราก็ได้ อักษรย่อชื่อเรากระเป๋าข้างนี้ข้างนี้อักษรหนึ่งข้างนี้อักษรหนึ่งแล้วแต่เรา อันนี้ ตามใจให้ทำกันไป ขา
ไว้นั่น
หนึ่งเซนครึ่ง นี่นะอ๋อเรากะให้มันอยู่ตรงกลางลูก กะให้มันอยู่ตรงกลางกลางนะคะคือระหว่างช่องไฟระหว่างข้างที่เหลือตรงนี้กับตรงนี้พอๆกัน นะกะให้ให้เส้นเนี่ยอยู่ตรงกลางกันแล้วกัน นะคะให้มันอยู่ตรงระหว่างกลางของตัวสะโพกนะคะเมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะก๊อปปี้กระเป๋าตัวนี้ออกมาต่างหากหนึ่งใบนะคะ ก๊อปปี้มันออกมาไม่ออกมาก็จะกลายเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบกระเป๋าเป็นสูตรเหลี่ยมหนูจะวาดมนตรงนี้ก็ได้นะ
โอ้หนูไม่ว่าหรอกค่ะหนูเย็บยาก
ต้องย้อยนิดนึงนะลูกมีติ่งนิดนึงเห็นไหมดูครูวาดเห็นไหมคะพอกดมานี่มีติ่งลงมานิดนึงประมาณสักจุดห้าหลังจากเวลาเราโค้งแล้วทีนี้เราก็จะมาโค้งข้างนี้ไป บางคนบอกไม่เอาโค้งอะย่า จับตรงอย่างนี้ก็ได้ ตอนเย็บนะสิใช่ไหม นะ เออเวลาทำกระเป๋าพวกนี้นะแล้วเราจะให้มันกลมสวยเช่นเช่นกระเป๋าเสื้อครูอย่างเงี้ย แล้วหนูอยากให้มันกลมแล้วสวยเนี่ยเขาทำบล็อก
อะไร
ทำบล็อกด้วยกระดาษแข็ง กระดาษกระดาษกระดาษปฏิทินตั้งโต๊ะอ่ะ แล้วก็วาดรูปกระเป๋าลงไปในในกระดาษเสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดกระดาษเข้ากับที่เราต้องการเลยจากนั้นเวลาเราตัดกระเป๋าเสื้อเนี่ยเราตัดเนี่ยเราก็จะเผื่อ เผื่อเย็บประมาณเซนครึ่งแล้วเราก็เอาตัว ตัวตัวตัวกระดาษเนี่ยวางไปในผ้าของกระเป๋าจากนั้นเวลารีดเนี่ยรีดหุ้ม สมมตินี่ผ้านี่ผ้าอย่างเงี้ยที่เหลือมาเราก็รีดเอาเตารีดหุ้ม หุ้มให้มันไปตรึงกับกระดาษเลยจากนั้นดึงกระดาษออก มันก็จะมีรอยกลมป๊อกเลยแล้วเราก็เอามาแปะกับตัวเสื้อ นะเวลาออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ก้นกระเป๋าของเราเนี่ยมันดูกลม ไม่งั้นเราทำยังไงก็ไม่กลม พับใช่ค่ะพับเข้าไป ใช่เพราะว่าเพราะว่าเวลาผ้าเราตัดเนี่ยมันจะมันจะโค้งอย่างเงี้ย แล้วมันมันจะโค้งอ่ะโค้งอย่างเงี้ย โค้งอย่างนี้ถูกไหม แล้วเรามีบล็อกพอเรามีบล็อกลงไปปุ๊บเนี่ย เราเพิ่งตัดเป็นบล็อกอ่ะเพิ่งตัดอันเนี้ยเป็นบล็อกอย่างเงี้ยแล้วเราก็วางบล็อกตามเนี่ยแล้วเรารีดหุ้ม อ่าพอหุ้มรีดจนอยู่เสร็จเรียบร้อยดึงบล็อกออก แล้วมันก็จะกลมไปตามรูปนั้นแล้วเราก็เอามาติดกับตัว แต่ถ้าหนูไปพับเองอะหนูพับไปวันหนึ่ง อ่าให้พับไปวันหนึ่งนะมันก็จะไม่ไม่ไม่กลม นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะของของของลักษณะของกางเกง แล้วมีอีกนิดนึงอ่ะทีนี้ไหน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 ก็ไหนไหนแล้วขอบกางเกง ขอบกางเกงทีนี้หนูดูนะลูกขอบกางเกง เวลาเราจะทำนี่นะคะขอบกางเกงเนี่ยเวลาเราขีดเนี่ยเราจะใช้จากเอวนี้เป็นหลัก เอวที่ไม่ได้บวกสองนะคะการวาดขอบกางเกง ครึ่งของเอว ครึ่งรอบเอวสมมุติว่าเอวเนี่ยตัวเนี้ยเจ็ดสิบสี่ เชิญค่ะ เชิญค่ะเราดูต่อนะลูกนะขอบกางเกงขอบโค้งของกางเกงขอบโค้งของกางเกงนะคะเวลาเราทำขอบแบบนี้ถ้าเกิดเราไปทำกระโปรงเป็นขอบโค้งวิธีการทำเหมือนกันนะคะ จากนี่ถึงนี่เท่ากับครึ่งของเอวเอวเจ็ดสิบสี่ครึ่งหนึ่งก็ สามเจ็ดสามเจ็ดนะคะ จ้ะ ครึ่งหนึ่งก็สามเจ็ด จากนั้นแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตรงกลาง จากนั้นแบ่งครึ่งนะลูกนะแบ่งครึ่ง แล้วก็กดลงนะคะสองเซน เราจะหาตรงนี้ถึงตรงนี้เท่ากับครึ่งรอบเอวครึ่งรอบเอวนั่นหมายถึงว่าอีกอันหนึ่งจะเป็นด้านหน้าอีกอันจะเป็นด้านหลังที่ครูขีดตรงกลางเนี่ยคือเส้นข้างนะคะเส้นข้างเรากดต่ำลงมาใช้สองเซน หลังจากเรากดต่ำลงมาสองเซนแล้วนะคะวาดโค้งโค้งอย่างนี้นะลูก แล้วนี่ก็โค้งขึ้นมาจนถึงนี่ นะคะพอเราโค้งเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปด้านนี้ทั้งสองมุมเลยนะวาดเหมือนกันตั้งฉาก ตั้งฉากกับเส้นโค้งนะคะฉากอย่างเงี้ย ฉากนะคะฉากเขาขีดขอบไว้ให้ว่าฉาก แล้วเราจะทำขอบตัวเนี้ยเราหักขอบไปสามเซนถูกไหมคะเราก็ต้องทำขอบตัวเนี้ยสามเซน นะคะตรงนี้ลงมาก็ฉากเหมือนกันนะคะแบบเดียวกัน เดี๋ยวของใครทำของตัวเองแล้วก็วาดขอบมาเลยนะลูกนะเพราะฉะนั้นขอบตรงนี้อันไหนเป็นหน้าไหนเป็นหลังก็ได้เหมือนกันนะคะจากนั้นพอเราได้สามเสร็จปุ๊บจากจุดนี้เราก็ลงมาใช้ สามเซนเหมือนกัน สามเซน สามเซนเราได้ตำแหน่งแล้วจากนั้นเราก็จะวาดตรงนี้นะคะค่อยๆโค้งโค้งโค้งมาตามนี้ นะคะ
สาม
นี่ออกมา
ลงมา อ๋อใช่ใช่สองเซน
เท่านี้คือเสร็จเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาวางผ้าเนี่ยเราก็จะตัดผ้าแข็งสองชิ้นตัดผ้ากางเกงสี่ชิ้น ของขอบกางเกงนะคะอันนี้ว่าเท่านี้เสร็จแล้วแต่ว่าการจะตัดเราจะเผื่อยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนวางผ้าครูจะบอกให้นะคะ ยากไหมขอบนี้ไม่ยาก นะคะไม่ยาก